เฮ้ย ไม่เห็นหงเอ้อเลย เฮ้ย เหนื่อยมาทั้งคืน กลางวันยังต้องออกไปทำธุระนอกเมือง คุณบัดดา ชิ ผู้หญิงพวกนี้เสียงดังจังเลย หงเอ้อก็เงียบสงบกว่าตั้งเยอะ คุณบัดดา คุณจริงจังกับคุณชายหงเอ้อเหรอครับ คนผู้นั้นน่ะ เขาเป็นผู้ชายนะ แล้วทำไมล่ะ จะพูดยังไงดีนะ ครั้งแรกที่ฉันเห็นเขาก็คิดว่าเขาเป็นคนใจดี ราวกับว่าสงครามพวกนั้น ความวุ่นวายพวกนั้นไม่เกี่ยวกับเขาเลย ทำให้คนอยากเข้าใกล้โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่รู้ทำไมพอเขาเห็นฉันก็โมโหขึ้นมา ถึงตอนที่เขาโกรธก็น่ารักดีนะ <laughs> ให้ผมช่วยชี้ทางให้คุณดีไหม คุณบัดดา ทำคุณธรรมในแต่ละวัน ผู้เฒ่าที่บ้านบอกว่าการทำคุณธรรมถือว่าเป็นการช่วยพระเจ้า พระเจ้า คุณช่วยพระเจ้าสักอย่าง พระเจ้าก็จะช่วยคุณอย่างแน่นอน และถ้าฉันช่วยพระเจ้าแล้ว แต่เขาไม่ช่วยฉันล่ะ ฉันตีเขาได้ไหม คุณก็ลองดูสิ นี่จะมีประโยชน์อะไรเหรอ ชน อะ ทำคุณธรรมในแต่ละวัน ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวฉันไปพยุงเขาขึ้นมาเอง ฉันจะทำคุณธรรมในแต่ละวัน และพระเจ้าจะดูให้ดีด้วย อะ ติ๊ก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันขออธิบายสักหน่อย <laughs> นั่นใครน่ะ เสี่ยวซือ เธอมาอธิบายหน่อยสิ ขอโทษนะครับ ชายหนุ่มที่ขี่ม้าแข็งแรงกว่าใครๆ ม้าที่วิ่งไวเร็วไปเหมือนลมพัดแรง ไอ้บ้านี่ ตายแล้ว งั้นฉันไปก่อนนะ พวกคุณค่อยๆคุยกันไปก่อนนะคะ คุณบัดดา ได้ยินมาว่าเมื่อคืนคุณซื้อแป้งข้าวเหนียวในเมืองไปหมดแล้ว มีความสนใจไม่น้อยเลยนี่นะ เอ๊ะ ครับ คือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ เธอชอบกินเชียงเม้งกัวไม่ใช่เหรอ ฉันก็แค่อยากทำสักอย่างส่งให้เธอ ต่อจากนั้นฉันก็คิดอีก ส่งของธรรมดาธรรมดาก็ไม่มีความหมายอะไร เพราะงั้นฉันก็เลยคิดว่าจะส่งอันใหญ่กว่านี้หน่อยนะ แต่กลับทำมันไม่สำเร็จ ฉันเลยอยากทำเค้กข้าวผัดให้กับเธอ เค้กข้าวผัดใช่ไหม นี่พูดจาเหลวไหลอะไรของเธอเนี่ย สรุปแล้วสุดท้ายฉันทำอันนี้ไว้ให้เธอนะ นี่คืออะไร หงเอ๋อ หงเอ๋อคุณรับปากฉันนะ รอให้ฉันเดินไปไกลกว่านี้ก่อน ค่อยเปิดดูได้ไหม ผลักออก แกรก จางจีซาน แกล้อฉันเล่นนะ น่าโมโหจริงๆ ไอ้บ้านี่วิ่งเร็วชะมัด โกรธจะตายอยู่แล้ว อาจารย์ ไง เสี่ยวซื่อกลับมาแล้ว ขอรับ อาจารย์ ผมคิดถึงมากเลยรู้ไหม อาจารย์ก็คิดถึงอาซื่อเช่นกัน ไม่เจอกันไม่กี่เดือน อาซื่อตัวสูงขึ้นเยอะเลยนะ แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย การเดินทางไปเป่ยผิงเป็นไปด้วยดีไหม ราบรื่นดีฮะ ระหว่างทางได้กินของอร่อยๆมาเยอะแยะเลย ไม่น่าล่ะถึงได้อ้วนขึ้น อาจารย์พูดจาน่าเกลียดนะ แค่ไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน อาซื่อคิดถึงอาจารย์แล้ว เจ้าเด็กโง่ <laughs> โตขนาดนี้แล้วยังทำตัวเหมือนเด็กอีกนะ มาเกากันหน่อย โอ้ย อาจารย์น่าเกลียดมาก ผมมาเกาคันด้วย <laughs> อย่าดื้อสิ เธอสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs> อย่าบีบบังคับฉันสิ <laughs> คันจัง ดูซิว่าเธอจะยังกล้าอีกไหม อย่าดื้อสิ <laughs> อาจารย์ผมขอยอมแพ้แล้วล่ะ ฮ่า เหนื่อยจังเลยนะ อาจารย์นี่ช่างใจดำจริงๆ เหงื่อเต็มตัวอีกแล้ว งั้น อาจารย์เดี๋ยวเราไปอาบน้ำด้วยกันนะ ในขณะเดียวนี้คุณบัดดาจู่ๆก็มีอาการหนาวสั่นโดยไม่รู้เหตุผล ไม่เอา เธอไปอาบเองเถอะ เอ๊ะอาจารย์ ทำไมต้องแสร้งทำตัวเย็นชาด้วยนะ ตอนเด็กเราก็อาบน้ำด้วยกันไม่ใช่เหรออาจารย์ เป็นลูกผู้ชายกันทั้งนั้นจะอายกันทำไม ใช่แล้ว เป็นผู้ชายเหมือนกันทั้งนั้น ซาสุ จึก เสี่ยวชื่อ อ๋อย้อน เดี๋ยวเธอไปบ้านหงเออกับฉัน อธิบายกับเขาดีๆ ว่าเกียวหวานนั่นคือความคิดของเธอ คุณหยุดเถอะ เมื่อกี้ฝ่ายทหารโทรมาเชิญคุณไปพบครับ หนานชางเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เมืองฉางซา กองบัญชาการกองทัพกลาง ฤดูใบไม้ผลิ ปีคศ 1939 ทหารญี่ปุ่นยึดครองเมืองหนานชาง หนานชางเสียไป กองทัพฉางซาเขตที่ 3 สั่งให้ทหารกลุ่มที่ 32 ก้าวข้ามแม่น้ำก้าน สั่งให้กองทัพกลุ่มที่ 5 กลุ่มที่ 26 และกลุ่มที่ 79 กลุ่มที่ 237 ต่อต้านหนานชาง คุณบัดดานำทีมทหารกลางกองทัพกลุ่มที่ 25 ได้รับคำสั่งให้ประจำการอยู่ที่ฉางซา ไม่จำเป็นต้องไป ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ ฮะ โอ้คุณบัดดา ไม่ต้องกลัวหรอกผอ.ซุนสบายดีไหม นี่ฉันควรเป็นคนถามนะ คุณสบายดีไหม ได้ยินมาว่าช่วงนี้คุณยุ่งอยู่ กับนักร้องงิ้วคนหนึ่ง แถมยังเผาบ้านตัวเองอีก แค่เผาห้องครัวไม่สิ เธอรู้ได้ยังไง ห้ามเรียกหงเอ๋อว่านักร้องงิ้วเด็ดขาด จะบอกให้นะ คนนั้นน่ะ ฉันก็เคยเสียเงินไปน่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สนใจฉัน ดูนี่สิ ช็อกโกแลตที่ฉันขโมยมาจากหัวหน้าวัง ได้ยินมาว่าเขาชอบกินของหวาน นี่ถ้าเธอกล้าเข้าใกล้เขาก็ลองดูสิ เกรงว่าจะไม่มีโอกาสนั้นแล้วสิ <laughs> ฉันจะต้องไปสนามรบแล้ว สถานการณ์ของหนานชางตกอยู่ในวิกฤต หัวหน้าว่าต้องให้ไปทันที คุณบัดดาก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเถอะ เสี่ยวชื่อ ครับ ไปจวนของคุณชายหงเอ้อ คุณบัดดา กรมทหารให้คุณประจำการที่ฉางซาไม่จำเป็นต้องไปสนามรบ หวังว่าคุณจะช่วยทางด้านหลังแก้ไขปัญหาการจัดหาอาหารสิ่งต่างๆ คุณควรที่จะ ออกรถเดี๋ยวนี้ ฉันต้องไปหาเขาก่อน